สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่องRungchกับผมช่องที่จะมามอบความสนุกความบันเทิงกับเกมหลากหลายนั่นเองวันนี้เราอยู่ในเกม Cooking Battle นั่นเองหลังจากที่เราได้ผมได้ทำคลิปนำเสนอเกมนี้เข้าไปเนาะผมก็เล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่นกับครอบครัวตัวเองวันนี้ครับผมน้องมาร์คเนี่ยก็จะเข้ามาเล่นด้วยนะใครๆที่อาจจะจำน้องมาร์คได้ก็คือลูกชายสุดที่รักของผมนั่นเองก็เป็นลูกชายคนเล็กเนาะก็จะชวนเล่นเกมนี้ครับผมซึ่งแหมนานๆเล่นทีเนาะน้องมาร์คก็อยากเล่นมากเลยก็เลยจะมาเล่นเกมนี้แล้วเอาคลิปความสนุกป่วนฮามาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่มันมากจริงๆเลย ความอะไรอ่ะมันดีต่อใจครับผมเกมบางเกมเราเล่นเนี่ยมันก็สนุกด้วยแล้วก็ได้เล่นกับครอบครัวด้วยนะก็ใครที่แหมมีคุณพี่แล้วมีน้องมีอะไรก็ชวนกันเล่นได้เหมือนผมนี่ไงผมก็เล่นกับลูกชายเนาะก็คือน้องมาร์คนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่ามันจะสนุกขนาดไหนไปเลย น้องมาร์คใช้ตัวไหนเลือกเลยลูก
เดี๋ยวเด็กเลือกก่อนนะ
วันนี้เราจะชนะไหม
กดเลือกไม่ได้ เดี๋ยวไปเลือกในเกมป๊าป๊าพร้อมเลย
พร้อมแล้วนะ
โอเค อย่าไปเลือกในเกม
เหรอ เฮ้ย
เลือกไม่ได้ มันยังไม่มาเลย
นี่ไง
แล้ว
เห็นเปล่านี่ของป๊าป๊า ของป๊าป๊ามีเครื่องประดับเต็มเลยเห็นเปล่า
เห็น
เออ
เหมือนมันแหลกยังไงไม่รู้อะ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาลูกมันก็แหลกนิดๆนั่นแหละ
ไม่ใช่แหลกอย่างเดียวนะเปลี่ยนตัวละครไม่ได้ด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่มีหน้าจอสีขาวขึ้นได้ด้วย นี่ไงขึ้นแล้ว ขึ้นตอนที่เริ่มเกมนะ
เออไม่เป็นไรลูก เครื่องเราว่าจะช้าก็ได้มา เลย
ป๊าป๊าเป็นตัวสีอะไร
นี่ไงสับอยู่นี่ไงลูกตัวซับป๊าเป็นตัวผู้หญิง เฮ้ยอาหารอีกอันหนึ่งนี่มันคืออะไรเว้ย เฮ้ยมันเลื่อนได้อ่ะ เฮ้ยใส่อันไหนเนี่ยอันนี้ไม่เคยทำอ่ะ
ใส่หม้อสิ
มันไม่ใส่อ่ะ
ใส่หม้อ หม้อหนู หม้อนี้
ใส่แล้วเนี่ยมันไม่ใส่อ่ะลูก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแย่แล้วแย่แล้ว ไป
ทำไม่เป็นน่ะ
เอาหม้อใส่คืน ข้าวกู
เอากุ้งใส่หม้อเหรอลูก
ขอกุ้งหน่อย
อ่า โอ้ระเบิดฟักทองอ๋ออะไรวะ
ป๊าป๊า ไปแล้วเหรอ
สายแล้วมาแล้วสับเลยลูก เฮ้ยมันไม่เห็นมันใส่หม้อเลยลูกกุ้งอะ
ไม่ใช่หนูต้องไอ้นี่ หนูต้องเอาข้าวใส่จานแล้วก็เอาไอ้นี่ ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาใส่ก่อน
เดี๋ยวป้าทำให้แล้วกันนะ
ขอกุ้งเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ยสู้ไม่ได้
ขอกุ้งเนี่ย
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ป้าทำไม่เป็นว่าอาหารอันเนี้ย เอาสับสับสับ
เด็กไม่ได้สับเด็กหุงข้าวอยู่
อ่ะป้าทำให้แล้วกันเนี่ย
ขอกุ้งเนี่ย
นี่กุ้งนี่เอา โอ้ยฟักทองระวังลูกอย่าโดนฟักทองนะแตกเลยนะ
ไม่แตกหรอกเด็กแอบอยู่ตรงนี้เนี่ย กุ้ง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 เอ้ยน่ากิน
แล้วทำไมใส่ข้าวก็ใส่
กุ้งเอ้ยน่ากินไม่เอากุ้งมานี่ ป้า
อันเนี้ย
เอามานี่ เอามาแล้ว เร็ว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 นี่ไง
อ๋อ ข้าวมันต้องหุงก่อนเหรอ
ใช่ก็เหมือนในที่ป๊าป๊าเคยเนี่ย
เนี่ยไม่เห็นมันไม่เห็นหุงไม่ได้เนี่ยลูกไม่เห็นมันหุงเลย
มันต้องใส่หม้อก่อนสิ
เออเดี๋ยวป้าไปสับมาหุงข้าวป้าเดี๋ยวป้าสับ
โอเคไปสับ เดี๋ยวเด็กพุ่งไปหุงข้าวก่อน
มาหุงข้าวไว้เดี๋ยวป้าสับ
อ้าวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง้
เอ ยไม่ทันแล้ว
เงี้ยว
ป้าสับให้ตรงนี้นะอุ้ย
ระเบิดฟักทอง
เฮ้ยฟักทองฟักทองลบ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  ตาย <laughs> โอ้ยมันอะไรกันเนี่ยนี่กุ้งอยู่นี่ลูก ไปเอาสิไปเอาสิเร็ว
กุ้ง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 จะไปไหน ใจ
โอ้เกมแรกยังไม่พร้อมครับผมก็คือเราไม่เข้าใจนะอันนี้กุ้งอยู่นี่ลูกเอาครับเอาใส่เลย
เอาจานก่อน
เร็ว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 
เดิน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 
อ้าว มาร์คเอาหม้อมาวางเอาหม้อมาวางตรงฟ้าได้ไงเราโถเอ้ย อย่างนี้ปลาก็สับไม่ได้
เอายืนนิ่งเลยคราวนี้ ต้มข้าว
ต้มข้าวไว้ต้มข้าวไว้
ต้ม
ต้มข้าวไว้ป้าสับอยู่ เอ้ยมีระเบิดมาอีกแล้วระวัง
ดันระเบิด
เอาที่ลูกหน้าเสร็จแล้วนะข้าวเสร็จแล้วนะเร็ว
หน่อยนี่
เร็ว
เอาจานก่อน
พังพอดีแล้วนั่นน่ะไปเอาใส่
ไม่ ต้องทัน
ข้าวสุกยาวข้าวมาใส่เลยลูกนะเออขนาดนั้นนะ เออ วางมาให้นี่นะข้างหลังนี่ โอ้โหแพ้ราบคาบ
ลืมหุงข้าว
เด็กลืมหุงข้าวเหรอลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมใหม่ก็ได้
เด็กลืมหุงข้าว
เด็ก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ลืมหุงข้าว
แพ้เลยลืมหุงข้าวเด็กลืมหุงข้าวได้ไงอ่ะ
ลืมไปว่ามีลืมหุงข้าว
พร้อมแล้ว เลือกตัวละครเลย
ป้าป้าดูสิ
เออเฮ้ยตัวนี้ป้าป้าก็มีมันทำอะไรได้อะลูกตัวเนี้ย
มันจะปล่อยฟองน้ำใส่ศัตรูมันจะได้เหมือนที่มันปล่อยฟองน้ำใส่อ่ะ
อ๋อมันจะแกล้งเราเหรอเอ้ยเราจะแกล้งเขาใช่ไหมกดยืนยันเลยลูก
ใช่มันก็จะทำให้พวกเราเสียเวลา
อืมดีมาก
ให้พวกมันเสียเวลาไงป๊าป๊า
ใช่ตอนนี้เราต้องชนะใช่ไหม
ใช่เด็กจะพ่นใส่มันมันก็ได้ไม่ต้องสับ
จืบตกปลา
เอาปลามา
เอออาหารแบบนี้ค่อยชั่วหน่อย
เออ ไม่ใช่อาหารแบบนั้นแต่เด็กทำได้นะใช่ไหม
ใช่เด็กทำได้ ป๊าป๊าสับให้แล้วลูกนะเตรียมไปให้เขาได้เลยนั่นน่ะ
โอเค เอาสับล่อมาให้เด็กนะ
ใช่ อ่ะ
เดี๋ยวเด็กเอาที่ไปล้างก่อน โยนโอ้ป๊าป๊าโยนฟองน้ำใส่มัน
เออโยนฟองน้ำใส่มันเลย
แกล้งน้ำแกล้งไม่ได้อ่ะ
หยิบปลามาด้วยลูกหยิบปลามาให้ปลาด้วย
สโล เดี๋ยวเด็กหยิบปลามาให้
เด็กต้องหยิบปลามาไม่งั้นปลาช้า หยิบปลามาหยิบปลามาวางไว้ปลานั่นแหละ สวย เอ้ยเรานำแล้วเรานำแล้วเรานำแล้ว
เดี๋ยวเด็กปล่อยฟองน้ำไม่ได้ อ๋อเด็กจ่ายเงินมันก็จะปล่อยให้
เฮ้ยระเบิดฟักทอง
ไม่ใช่มันจะเป็นฟักทองให้เราเดนให้เราเหนียว
นั่นแหละ
เดี๋ยวเด็กตกมาให้นะ
เออเอาไปเสิร์ฟเลย
นี่ก็ไปเสิร์ฟแล้วเมื่อกี้นี้เอาใส่จาน
ดีมากคราวนี้เราชนะแน่ๆ
เด็กปล่อยฟองน้ำมันไม่นี่สักทีอ่ะเด็กโยนไม่โดน
ไม่เป็นไรลูก นี่ต้องหัวใจป๊าป๊านี่ บึ๊บ ตกปลาเอ้ย
อ๋อมันจะไปเองป๊าป๊ามันก็จะไปเอง
มันลอยไปเองลูก
ถ้าสมมติว่ามันยืนนิ่งเร็วๆรีบทำเด็กจะได้แกล้งมัน
เอาปลามา เอาปลามาสิเอาปลามาสิปลาน่ะ
โอ้โห เด็กจะแกล้ง นี่แน่เอาปลามาแล้ว
เอามาอีกตัวหนึ่งเอามาอีกตัวหนึ่ง เอาปลามา
อีกตัวนึงมาเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เอาอีกตัวหนึ่ง เอากุ้งไป เดี๋ยวรอปลาก่อนนะ ปล่อยหัวใจก่อน
นี่แน่
มา
เด็กหาปลามาให้แล้ว
ไม่มีที่วางแล้วเนี่ยปลาอยู่นี่เอามานู่นนู่นนู่น สวยอย่างนั้นแหละเฮ้ยมาเขานำแล้วลูก
อย่าสับอย่าสับ
เขานำแล้วลูก
ไม่ให้มันสับ
เขานำแล้วลูกเร็วเร็ว สับได้หนูก็สับได้
เร็ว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 
โอ้ยระเบิดฟักทอง
ขอกุ้งเนี่ย กุ้งเนี่ย
เดี๋ยวสับปลาก่อน อ้าว โอ้ยแพ้อีกแล้วเขา2,000แล้วเรามาโดนนำตอนไหนเนี่ย โอ้โห
ไม่รู้2 เกมแล้วนะ
สองเกมแล้ว ไม่ไหวเลยบายท่านผู้ชมเร็ว
บ๊ายบาย
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราสัญญาว่าเราจะมาทำให้เร็วกว่านี้เนาะตอนวันนี้เราอาจจะไม่ชำนาญเรื่องกับข้าวนานๆเล่นทีครับผมก็ประมาณนี้เนาะ โอเคอ้าวน้องมาร์คฝากช่องให้ป๊าป๊าหน่อยลูก
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหลังซีเฮดด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ